อาวุธประจำตัวของคนที่อยู่สวีเดนคืออะไร ลงคลิปไปวันก่อนมีคนถามเข้ามาเยอะมาก เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟัง
Lilla snigel, kom till mig. Jag vill fram.
สำหรับคนที่เข้ามาดูครั้งแรกสวัสดีค่ะ ชื่อปุกกี้นะคะ คุณแม่ลูกสองคนไทยในสวีเดน ช่วงนี้สามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่า สวีเดนหนาวมาก ไม่ได้หนาวอย่างเดียวนะ มืดมากด้วย เดือนนี้เป็นแค่ช่วงเริ่มต้นฤดูกาลแห่งความมืดมิด พระอาทิตย์จะขึ้นเวลาประมาณแปดโมงและตกอีกทีประมาณบ่ายสามภาษาชาวบ้านก็คือบ่ายสามก็มืดแล้ว ถึงแม้จะมีแสงสว่างแค่วันละห้าชั่วโมง แต่ผู้คนที่นี่ก็ไม่ได้รีบเร่งใช้ชีวิตแข่งกับแสงหรอกนะ ไม่ว่าจะเป็นคนทำงานหรือว่าเด็กนักเรียนก็ใช้ชีวิตกันตามปกติ เหมือนอย่างที่เคยถ่ายให้ดูคลิปก่อนหน้านี้เด็กๆบ้านนี้ไปโรงเรียนก็มืดตอนกลับยิ่งมืด ส่วนคนที่มีลูกเล็กถ้าจะพาลูกออกไปเล่นก็ต้องรีบหน่อย เพราะว่าบ่ายสามพระอาทิตย์ก็ตกแล้วไม่อย่างนั้นมันจะมืดมองอะไรไม่เห็น สวีเดนเป็นประเทศที่ยาวมาก ระยะทางจากเหนือจดใต้ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตร ถ้าจะขับรถจากเหนือสุดลงไปใต้สุดจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง แต่คือต้องขับแบบ non-stop นะ แบบไม่หยุดเลย ด้วยความที่เป็นประเทศที่ยาวมาก ทำให้อากาศในแต่ละภูมิภาคก็แตกต่างกันไปด้วยเช่นกันถึงหนาวแตกต่างกัน
กัน
จะอยู่ตรงไหนของประเทศก็หนาวอยู่ดี ตรงที่เราอยู่เนี่ยคือช่วงตอนกลางของประเทศห่างจากเมืองหลวงสต็อกโฮล์มประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร อากาศก็จะไม่หนาวเท่าคนที่อยู่สูงขึ้นไปทางภาคเหนือ เมื่อกี้เล่าให้ฟังว่าเรามีช่วงกลางวันสั้นมากแค่วันละห้าชั่วโมงใช่ไหม แต่คนที่อยู่สูงขึ้นไปทางภาคเหนือมีช่วงกลางวันแค่วันละ สองถึงสาม ชั่วโมงแค่นั้นเอง และยิ่งถ้าเป็นช่วงเดือนมกราก็คือแทบไม่มีช่วงเวลากลางวันเลย สิ่งที่มีค่าที่สุดในตอนนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากแสงแดดที่ทุกคนเห็นสว่างแบบเนี้ยคือมันมีแต่แสงสว่างนะ แต่มันไม่มีแดดเลย ส่วนชีวิตของเด็กๆที่นี่ก็เหมือนกับเด็กๆที่ประเทศอื่นนั่นแหละ ไม่ว่าจะฝนตกฟ้าร้องก็เล่นไม่รู้จักร้อนไม่รู้จักหนาว ช่วงนี้ไม่มีดินไม่มีทรายให้เล่นก็มาเล่นหิมะและน้ำแข็งแทน ตอนนี้หิมะยังไม่ค่อยเยอะ เดี๋ยวอีกสักพักสไลเดอร์ที่เด็กชายออสการ์ชอบก็จะเล่นไม่ได้แล้ว ชิงช้าที่เคยชอบนั่งก็ถูกเก็บไปตั้งหลายอาทิตย์แล้ว
Mm. Kom. Pete, vad är Pete?
ชุดดูเยอะแยะลุงลังไหนจะอากาศหนาวอีก แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการเล่นเลย ปีนขึ้นปีนลงสไลเดอร์ไปไม่รู้กี่รอบนับไม่ถ้วน มาถึงช่วงตอบคำถามที่หลายคนอยากรู้ว่า อุปกรณ์ป้องกันตัวของคนที่สวีเดนคืออะไร นั่นไงเห็นที่หมวกและถุงมือของเด็กชายออสการ์ไหม มันคือแถบสะท้อนแสงนั่นเอง ถ้าเป็นเสื้อผ้าและอุปกรณ์กันหนาวของเด็กๆ ส่วนใหญ่จะมีแถบสะท้อนแสงติดอยู่ เนื่องจากในช่วงฤดูหนาวของที่นี่มีช่วงกลางวันแค่ไม่กี่ชั่วโมง ป้องกันอันตรายจากรถยนต์จักรยานหรือแม้แต่คนเดินถนนด้วยกัน ส่วนของผู้ใหญ่ที่ไม่มีแถบเรืองแสงนี้ติดอยู่ที่เสื้อผ้าก็จะใช้เป็นพวงกุญแจหรือว่าสายรัดข้อมือแทน ถ้าติดแค่อันเดียวคิดว่ายังไม่ปลอดภัยจะติดสัก สามสิบแปด อันแบบอันนี้ก็ได้ ยังถ้าคุณคิดว่าแบบนี้ยังไม่ปลอดภัยพอ จะซื้อเป็นเสื้อกั๊กที่ไฟส่องมาจากนอกโลกยังมองเห็นมาใส่ก็ได้ แต่ไม่ใช่แค่คนนะที่ต้องติดแถบหรือว่าเสื้อสะท้อนแสง ไม่ว่าจะเป็นน้องหมา หรือแม้กระทั่งม้าก็ต้องติดเหมือนกันเพื่อความปลอดภัย และนี่ดูเด็กชายออสการ์ปีนขึ้นปีนลงสไลเดอร์สูงๆไม่รู้กี่รอบ แต่พอเดินมาเจอขอบไม้ตรงนี้ไม่กล้าลง ก็เลยเลือกที่จะคลานลงแล้วคลานแบบถอยหลังด้วยที่สไลเดอร์อันสูงๆไม่กลัว ถ้าเดินดูสิ้นหวังมากหมดเวลาเล่นแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวต้องเดินไปรับพี่สาวที่บ้านย่า
För att hämta dig.
Hej.
Titta mamma.
ตอนนี้เวลาสี่โมงครึ่งเดินกลับจากบ้านย่าหลายคนถามว่ามืดแล้วก็ป่าเยอะขนาดนี้อันตรายหรือเปล่า ส่วนตัวคิดว่าอันตรายมีอยู่ทุกที่แหละไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวังตัว แต่ถ้าถามว่ากลัวไหมตอนนี้มันยังไม่ดึกไงก็เลยไม่กลัว ช่วงเวลาสี่ห้าโมงเย็นคนเลิกงานทั้งรถทั้งคนก็จะพลุกพล่านเป็นพิเศษ แต่ในคลิปไม่เห็นคนอื่นเพราะว่าไม่ได้ถ่ายมา อยู่เมืองเล็กๆ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
Bra, kolla här är en hel vall. Åkte ni buss?
กลับมาถึงบ้านป๊าป๊ามังคุดก็ทำกับข้าวไว้รอ เอ้ยไม่ใช่กับข้าวสิ กับขนมปัง เพราะว่าเป็นซุปเนื้อมันฝรั่งอะไรสักอย่างไม่รู้กินกับขนมปัง เติมพริกขี้หนูกับมะนาวซดน้ำโกลกโกลกคงอร่อยนะดู แต่ทำได้แค่คิดไม่กล้าทำเพราะว่าเขาทำอาหารให้กินเราต้องให้เกียรติเขานิดนึง ภูมิใจนำเสนอมาก บอกว่าเป็นเมนูสำหรับฤดูหนาว ส่วนตัวคิดว่ารสชาติคล้ายๆกับแกงจืดบ้านเรา ถ้าได้ข้าวสวยร้อนๆสักถ้วยคงเข้ากันดี แต่เพื่อให้สมศักดิ์ศรีเชฟกระทะรั่วก็เลยต้องกินตามสูตรเขา
Om inte vi ska äta mat. Jag äter ju mat nu.
Här är vi tre små grisar.
Dorotea Bia.
Aha, fem.
Mm.
ตอนมาอยู่สวีเดนใหม่ๆ ไปบ้านใครก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่เปิดไฟอยู่กันมืดๆทำไม ตอนนี้กลับชอบซะเอง อากาศหนาวๆกับแสงเทียนสลัวๆทำให้บรรยากาศในบ้านดูอบอุ่นสุดๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมอยู่ประเทศอื่น มีอุปกรณ์ป้องกันตัวอะไรแปลกๆ คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเฮดัว
Hej då. Hej då.